พี่เปาครับถ้า ซี พี ยู มันร้อนมากๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
คือถ้าสมมติว่า ไอ เจ็ด ใส่ sink เดิมแล้วมันร้อนมากๆ มันเอาไม่อยู่เนี่ย ต้องเท้าความก่อนว่าไอ้ความร้อนที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากกิกะเฮิรตซ์ที่มันสูง แล้วก็เกิดจาก V-core V-core คือแรงดันไฟนะเมนบอร์ดว่าตัว ซี พี ยู จะมีการประมวลผลว่าถ้าอุณหภูมิเกินเท่านี้มันจะตัดการทำงานลง น่าจะมาทะลุร้อยองศาละ มันจะสั่งลด V-core ลงจาก หนึ่งจุดสอง โวลต์อาจจะเหลือมา ศูนย์จุดแปด พอแรงดันไฟลดลงก็คือไฟที่จ่ายให้ ซี พี ยู น้อยลง อะไรเกิดขึ้นต่อครับ ความร้อนจะลดลงอยู่ในขีดจำกัดของที่ heat sink ชุดนั้นสามารถที่จะระบายความร้อนได้ แต่ผลเสียคืออะไร ในเมื่อแรงดันไฟลดลงกิกะเฮิรตซ์หรือความเร็ว ที่ตอนแรก run ไว้ห้ากิกอาจจะลงเหลือมา สามจุดแปด สามจุดเจ็ด พอลดลงเสร็จแล้วไงต่อ เวลาเราเล่นเกมหรือว่าเราทำงานอย่างเงี้ย มันจะกระตุกแล้วมันก็กระกระชากนะครับ แต่กรณีนี้นะ มันจะลดความเร็วมันจะ drop ฟูบไปเลยฟุบตกฟุบแล้วก็ฟุบขึ้นไปห้ากิก พอมันห้ากิกเสร็จทะลุเสร็จปุ๊บร้อนอีกลดลงมาอีก สามจุดแปด ก็คือจะแบบปุ๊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 บแล้วก็ต่อไปก็คือมันจะไม่ stable ไงดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลระบบระบายความร้อนให้มันสามารถที่จะ